ปลูกอะไรเอ่ยอันนี้ค่อยๆทำอะไรคะคุณหมอ
มะละกอค่ะ
อ่ะ
มะละกอ
อ๋อเพาะเม็ดมารอบๆตรงนี้
ค่ะ
อ๋อเอาหลายๆต้นแล้วมันเบียดต้นเสาเนาะ ก็คือเราขุดหลุมไว้แล้วเราก็ใส่เม็ดมะละกอเลยโรยหรือยังมะละกอ
ได้ค่ะ ย่างเดี๋ยวเอามาโรยเลยแล้วก็ต้นไหนขึ้นก็ค่อยตัด
ตักอ๋อก็คือเพาะพันธุ์เฉยๆโอเคนะคะเราไม่ต้องไปเสียเวลาหาอุปกรณ์ในการเพาะนะคะเราก็ขุดดินแถวนี้นี่แหละแล้วก็โรยเม็ดพอขึ้นเสร็จเราก็จะย้ายต้นกล้านะคะที่ มีรากแล้วก็ไปที่อื่นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
พี่รันเอามาจาก
ได้กันคนละหลุม
มันมีสูตรเยอะแยะไปเลยสูตรนู้นสูตรนี้
ตอนนี้ เราก็แวะมาเขาเรียกว่าพักเหนื่อยเนาะมานั่งเด็ด ใบชายานะคะเพราะว่าเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ใช่ไหมคะจะเอามาปักเนาะไม่ใช่ปักคืนนี้นะเอาจะปักคืนนี้เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะคืนนี้เลยอ่ะ ค่ะ
อ๋อนี่นะคะเขาจะปักคืนนี้เลยนะคะ
ไม่ร้อนค่ะ
โอเคค่ะทางด้านนู้นก็ยังขุดอยู่เนาะ
ต้องไปใช้ปานาค่ะ
อ๋อปลูกต้นอะไรน่ะ
นั่นกำลังปลูก watercress ค่ะ
ปลูก watercress เดี๋ยวลงทั้งกระถางเลยนะคะ watercress เดี๋ยวเรามิสวยงามเลย
แถมด้วย
อันนี้ดีอันนี้มัน
สวรส
บวชดี
เสาวรสด้วยเนาะนี่ค่ะ
น้ำมืดไหม
นี่นะคะตอนนี้หลังจากที่เด็ด ชายาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเตรียมไปปลูกนะคะตอนนี้ มืดแล้วเนาะ จะไปปลูกกันที่ไหนคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยที่พี่จรัญกำลังขุดอยู่นะคะ
อ๋อตรงด้านนู้นเนาะไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็เสียบเลย
ค่ะนี่ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วนะ โอ้ยอะไรจะพลังผักจะขยันขนาดนี้นะคะกินผักอย่างเดียวนะคะนี่ นะเราก็เดินลงไปนะคะ เดี๋ยว คืนนี้นอนหลับสบายเลยค่ะได้ออกกำลังกายแล้วอันนี้เขาก็
เขาเช็คตรงไหนดูไม่ออก
อันนี้เขาก็ขุดเป็นร่องเอาไว้นะคะชายานี่ก็จะเกิดง่ายนะคะเราหลังจากใบเนี่ยเราเอามารับประทานทำไว้สำหรับทำกับข้าวพรุ่งนี้เนาะหรือเก็บเอาไว้ กินดีเลยนะคะรสชาติเนี่ยก็จะเหมือนกับ คะน้านะคะตอนนี้ก้านเนี่ยเขาบอกว่าก้านอ่อนๆเนี่ย จะนำมาปลูกเนี่ยเขาบอกว่าจะขึ้นใบได้ดีนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เอาไปตามปักตามทางนะแล้วต้นเขาเนี่ยโตง่ายนะคะกินดีโตง่ายเนี่ยค่ะก็ทยอยกันทำนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ค่อยไปติดตามผลเอานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ปักยาวเลยนะคะ เนี่ย ไล่ไปตามทางนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขุดไล่ขุดร่องปลูกกันไปเรื่อย ทั้งแถบเลยนะคะ นอกจากจะให้เป็นอาหารชั้นดีแล้วนะคะ ก็ยังกันดินสไลด์ด้วย เพราะว่าพอเขาโตขึ้นมาเนี่ยก็จะสูงพอสมควรอยู่ แล้วก็มาเด็ดเอาใบรับประทานนะคะ เนี่ยต้องบอกว่าทำได้ตั้งแต่อาหารผัดต้ม แล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่า
สาหร่ายชายาก็ได้ค่ะ
สาหร่ายชายาด้วยนะคะ เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ปลูกง่ายๆอย่างนี้นี่แหละค่ะ นะคะวิธีการง่าย ๆเลยนะคะ ก็แค่เอาก้านปัก
กลบค่ะ
แค่นี้เองนะคะ นี่เรียกว่าพืชวรรณะเก้านะคะ พืชเลี้ยงง่ายโตไวกินดี มีประโยชน์ค่ะนะหลังจากที่เราปลูกแล้วนะ เราก็มารดน้ำนะคะ ให้น้ำให้น้ำให้น้ำโอ้ <laughs> วิธีพอเพียง
ปลูกเสร็จฟ้าก็ประทานฝนมาให้เลยนะคะ ชุ่มฉ่ำกันทั้งแปลงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ